CC Double O Rinarao CPS CHAPS ใครเดินห้างบ่อยๆ คงต้องเคยเห็นแบรนด์เหล่านี้กันมาบ้างใช่ไหมที่ว่ามานี้คือแบรนด์ในกลุ่มบริษัท JASPAL บริษัทค้าปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง ก่อนจะกลายมาเป็นอาณาจักรยักษ์ใหญ่ในวันนี้ ต้องย้อนกลับไปในปี 2490 ครอบครัวสิงห์สัจเทศ ได้เริ่มธุรกิจเครื่องนอนนำเข้าจากต่างประเทศ ภายใต้ชื่อ JASPAL Store ที่พาหุรัดก่อนจะมองเห็นโอกาสต่อยอดธุรกิจในช่วงที่แฟชั่นจากต่างประเทศเริ่มบูมในไทยมากขึ้น จนในปี 2515 ก็สามารถเข็นร้านค้าเสื้อผ้าแฟชั่นออกมาได้ ในชื่อ JASPAL เอ็มโพเรียมที่สยามเซ็นเตอร์ โดยเน้นนำเข้าสินค้าจากอินเดียเป็นหลัก เมื่อธุรกิจหนึ่งไปได้สวย ธุรกิจที่ 2 ก็ตามมา นั่นคือแบรนด์เครื่องนอนแซนตัสที่คราวนี้มีการสร้างโรงงานไว้ผลิตชุดเครื่องนอนเองเลยด้วย ตามมาด้วย CPS CHAPS อีกแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นที่กระจายอยู่ตามห้างชั้นนำเช่นเดียวกับ JASPAL เวลาผ่านไปรสนิยมของลูกค้าก็หลากหลายตาม JASPAL เองก็ปรับตัวตามกระแส เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยหลากหลายแบรนด์ในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป จวบจนปัจจุบันนี้ JASPAL กรุ๊ปมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองทั้งหมด 10 แบรนด์ ยังไม่นับรวมแบรนด์ที่ได้สิทธิ์นำเข้ามาจำหน่ายอีก 11 แบรนด์ และธุรกิจชุดเครื่องนอนอีกเพียบ หน้าร้านรวมในประเทศไทยมากถึง 900 กว่าสาขา เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรยักษ์ใหญ่ก็คงไม่ผิด ในปี 2566 สามารถทำรายได้รวมเกือบ 10,000 ล้านบาท และกำไรสุทธิที่ 1,100 ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนหน้าถึง 20%เลยทีเดียว น่าสนใจว่ากลุ่ม JASPAL จะสำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้ได้ไหม เห็นว่าตอนนี้กำลังแต่งตัวเพื่อเข้าตลาดหุ้นในชื่อ JPC อีกด้วย เพื่อจะได้นำเงินทุนก้อนใหม่ มาพัฒนาธุรกิจให้ไปได้ไกลกว่าเดิม เห็นว่าจะออกไปสู้ในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะ ยังไงนักธุรกิจก็ขอเอาใจช่วยมาณที่นี้ด้วยนะครับ